ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักลงทุนทุกท่านเข้าสู่ Opportunity Day ของบริษัท UBIS เอเชียจำกัดมหาชนนะคะ การพบกันในครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นการรายงานผลประกอบการของไตรมาสที่สามนะคะ แล้วก็งวดเก้าเดือนค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันนางสาวชุติมาชุติไพศาลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายบัญชีและการเงิน และเลขานุการบริษัทค่ะ และท่านข้างๆดิฉันค่ะ
ครับ อภิชาติธรรมรานนท์ครับ รองประธานกรรมการนะครับ จะมาร่วมให้ข้อมูลในงาน Opportunity Day ในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของการนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็ขอเรียนแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบว่าการนำเสนอในวันนี้นะคะ เราก็จะมีการกล่าวถึงข้อมูลที่เป็นการคาดการณ์อนาคตของ UBIS นะคะ ก็ข้อมูลเหล่านี้ค่ะ เราก็สามารถก็คือจะระบุจากวลีที่ใช้คำว่าเชื่อว่าคาดการณ์ตั้งใจหรือว่าคำอื่นๆที่มีใกล้เคียงกันนะคะค่ะถัดมาค่ะ ข้อมูลที่เป็นการคาดการณ์นะคะ อาจมีความไม่แน่นอน แล้วก็มีความเสี่ยงที่อาจส่งผลให้ผลลัพธ์ที่แท้จริงที่แตกต่างกันออกไปอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ทั้งนี้ผู้ฟังนะคะ ควรใช้ความระมัดระวังในการพึ่งพาข้อความคาดการณ์ล่วงหน้าเหล่านี้นะคะ ค่ะ สุดท้ายค่ะ บริษัทไม่มีข้อผูกพันในการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงข้อความคาดการณ์ล่วงหน้าดังกล่าวไม่ว่ากรณีใดๆนะคะ สำหรับการนำเสนอ Oppday ในวันนี้ของเอ่อเราทั้งสองท่านนะคะ ก็จะครอบคลุมเนื้อหาหลักๆทั้งหมดสามส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกค่ะจะเป็นภาพรวมธุรกิจของเรา ซึ่งเดี๋ยวเอ่อถัดไปทางคุณอภิชาตินะคะ ก็จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ ถึงความเป็นไปเป็นมาแล้วก็ธุรกิจของ UBIS นะคะ ส่วนที่สองค่ะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการนำเสนอข้อมูลทางการเงินนะคะ ในไตรมาสที่สามแล้วก็ภาพรวมของเก้าเดือนแรกของปีสองห้าหกแปดนะคะค่ะแล้วก็ส่วนสุดท้ายคือแนวโน้มธุรกิจในอนาคตของ UBIS นะคะ ซึ่งคุณอภิชาติก็จะมาปิดท้ายให้ทุกท่านได้รับฟังนะคะ ลำดับถัดไปดิฉันขอเรียนเชิญคุณอภิชาตินะคะ
ครับ ในส่วน ในส่วน part แรกนะครับ ก็จะเป็น business overview นะครับผมก็บริษัท UBIS นะครับ มีประสบการณ์ที่ยาวนานกว่า สี่สิบสอง ปีครับ โดยเราสามารถยืนหยัดอยู่ในอุตสาหกรรมท่ามกลางการแข่งขันนะครับ ที่รายล้อมด้วยคู่แข่งจากต่างชาตินะครับ ได้อย่างยาวนานนะครับ ด้วยยอดขายกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาจากตลาดส่งออกนะครับ และเป็นที่ยอมรับนะครับ ในระดับสากลนะครับ ส่วนในส่วนการผลิตนะครับ เรามีกำลังการผลิตนะครับ เฉลี่ยปีหนึ่งถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตันต่อปีนะครับ และเราได้ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะครับ มากกว่า เจ็ดร้อย รูปแบบ เพื่อรองรับความต้องการที่เฉพาะเจาะจงและหลากหลายของลูกค้าในอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์โลหะครับ ครับในกลุ่ม ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของ UBIS นะครับเราได้นำเสนอเคมีภัณฑ์ที่มีความแม่นยำสูงสำหรับอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์โลหะนะครับโดยแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักดังนี้นะครับหนึ่งคือด้านแลกเกอร์นะครับเป็นสารเคลือบเรซินนะครับที่ช่วยปกป้องกระป๋องจากการกัดกร่อนนะครับรอยขีดข่วนนะครับนอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นชั้นรองพื้นผิวนะครับสำหรับการพิมพ์ภายนอกนะครับและการเคลือบเงาเพื่อความสวยงามนะครับในส่วนผลิตภัณฑ์ถัดมานะครับจะเป็น Sealing Compound ครับผมเป็นเทคโนโลยีสารยาแนวนะครับที่ใช้ในการบรรจุภัณฑ์โลหะนะครับมีหน้าที่สำคัญในการป้องกันการรั่วไหลนะครับของตัวกระป๋องและฝานะครับและยังช่วยป้องกันการปนเปื้อนจากภายนอกนะครับทำให้สินค้าที่บรรจุภายในมีอายุการการเก็บรักษาที่ยาวนานขึ้นนะครับผลิตภัณฑ์ทั้งสองประเภทนี้ถูกพัฒนาขึ้นด้วยความแม่นยำสูงนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการเฉพาะลูกค้าและเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นมีคุณภาพที่ดีที่สุดครับ ครับในสไลด์ถัดมานะครับจะขอรายละเอียดนะครับทางด้านผลิตภัณฑ์แลกเกอร์นะครับตามที่เห็นในรูปนะครับแลกเกอร์ของเราเนี่ยก็มีทั้งสองผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแลกเกอร์ด้านในนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า internal lacquer นะครับเพื่อปกป้องนะครับบรรจุผลิตภัณฑ์ต่างๆที่บรรจุภายในกระป๋องนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นแลกเกอร์ด้านนอกนะครับ external lacquer ของเรานะครับก็เพื่อป้องกันการรอยขูดขีดนะครับหรือว่าเพื่อการตกแต่งที่สวยงามนะครับผม นะครับในส่วนผลิตภัณฑ์ถัดไปนะครับก็จะเป็น sealing compound ครับผม Sealing Compound นะครับของเราก็จะมีผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่างนะครับสำหรับ Sealing Compound นะครับสำหรับบรรจุภัณฑ์โลหะนะครับที่เป็นอาหารนะครับหรือว่าทางด้านสารเคมีนะครับเราก็จะมีทางด้านผลิตภัณฑ์ที่เป็นฝานะครับไม่เป็นฝาอาหารนะครับฝา lug cap นะครับหรือว่ากระป๋องคอมโพสิตต่าง ๆ ครับ ครับทางด้านต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของด้าน Service ของเรานะครับก็ส่วน Service Solution นะครับหรือบริการที่ UBIS มอบให้กับลูกค้านะครับนอกจากเราจะเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงแล้วเรายังมีการบริการครบวงจรนะครับที่ช่วยสนับสนุนลูกค้าในทุกขั้นตอนของกระบวนการผลิตนะครับโดยเราเริ่มจาก Discovery ครับซึ่งเป็นการระบุความต้องการทางด้านเทคนิคนะครับและบริการที่ลูกค้าต้องการนะครับต่อมาในส่วนหัวข้อของ อาร์ แอนด์ ดี นะครับทีมวิจัยและพัฒนาของเราจะทำการทดสอบในห้องปฏิบัติการนะครับการพัฒนาสูตรที่ปรับแต่งเฉพาะสำหรับลูกค้านะครับ เรายังมีในส่วนที่เป็น quality control นะครับหรือการควบคุมคุณภาพนะครับอย่างเข้มงวดเพื่อให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นที่ออกจากโรงงานของเรามีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนดนะครับในส่วนสุดท้ายก็จะเป็น client services นะครับซึ่งรวมถึงการให้คำการให้บริการคำปรึกษานะครับการแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งในสถานที่และออนไลน์นะครับโดยผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมของเราเพื่อช่วยให้ลูกค้าของเราสามารถแก้ไขปัญหาและพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การบริการที่ครบวงจรเหล่านี้ทำให้ UBIS ไม่ได้เป็นเพียงผู้จำหน่ายจ่ายสินค้าแต่ยังเป็นพันธมิตรที่สามารถช่วยเหลือและสนับสนุนลูกค้าได้อย่างเต็มที่นะครับในทุกขั้นตอนของกระบวนการการผลิตครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับ
ถัดมานะคะก็ มาฟังส่วนของผลประกอบการของไตรมาสสามนะคะ สำหรับเหตุการณ์ที่สำคัญนะคะ ซึ่ง บางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะสำหรับท่านที่ฟังต่อเนื่องมานะคะก็จะรับทราบว่าทาง UBIS นะคะได้มีการเข้าซื้อกิจการเพิ่มสามบริษัทนะคะซึ่งบริษัทแรกก็คือบริษัท Meta Inco นะคะเราเข้าซื้อไปทั้งหมดในสัดส่วน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็ถัดมาอีกสองบริษัทก็เป็นบริษัทไทยท็อปโค้ดกรุ๊ปและก็เข่งเคมีคอลนะคะซึ่งเราเข้าซื้อไปนะคะทั้งสองบริษัทในสัดส่วนที่เท่าๆกันคือ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของ Meta Inco เนี่ยค่ะก็เป็นธุรกิจที่ทำ flexible packaging เป็นหมึกนะคะผลิตสีที่หมึกเนี่ยไปใช้บรรจุในบนซองขนมอาหารซองบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะคะส่วนไทยท็อปโค้ดแล้วก็เขนเคมีคอลเนี่ยค่ะเป็นประกอบธุรกิจในเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายแลกเกอร์เกรดพรีเมียมนะคะที่ใช้ในอุตสาหกรรมเคลือบผิวโลหะบรรจุภัณฑ์นะคะ ค่ะ การเข้าซื้อทั้งสามบริษัทก็เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจของเรานะคะไม่ว่าจะเป็น Product Technology แล้วก็การขยายฐานลูกค้าต่างๆเพิ่มขึ้นค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับฟังรายงานผลประกอบการนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ทราบถึงโครงสร้างก่อนนะคะว่าในส่วนของรายได้เป็นอย่างไรนะคะ ก็ UBIS อะค่ะดำเนินงานแบ่งออกเป็นสามธุรกิจหลักนะคะก็ธุรกิจกลุ่มบรรจุภัณฑ์ Packaging นะคะแล้วก็กลุ่ม กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มบริหารสินทรัพย์นะคะและกลุ่มสุดท้ายก็คือเป็นกลุ่มธุรกิจอื่นๆสำหรับกลุ่ม Packaging นะคะก็จะเป็น Metal Packaging กับ Flexible Packaging นะคะในส่วน Metal Packaging เนี่ยค่ะก็เป็นผู้ให้บริการแบบครบวงจรในการผลิตสารเคลือบและกาวซีลบรรจุโลหะนะคะซึ่งผ่านบริษัททั้งห้าบริษัทก็ส่วนหนึ่งที่เรา acquire มา ธุรกิจหลักของเราก็จะเป็น UBIS Asia นะคะจำกัดมหาชน UBIS Dimatec Vita International ที่กวางโจวนะคะแล้วก็ไทยท็อปโค้ดไทยท็อปโค้ดกรุ๊ปแล้วก็เขนเคมีคอลค่ะสำหรับ Flexible Packaging อะนะคะก็มีหนึ่งบริษัทคือบริษัท Meta Inco นะคะในส่วนของการบริหารสินทรัพย์หรือว่า Asset Management นะคะก็ผ่านบริษัทย่อยที่ชื่อกิตตินันโฮลดิ้งค่ะแล้วก็กลุ่มธุรกิจอื่นๆก็จะมีกิตตินัน บี ซี นะคะที่ให้บริการทางด้านวิศวกรรมแล้วก็บริษัท Rocket List เป็นที่ปรึกษาด้านการตลาดค่ะ ค่ะ มาดูสัดส่วนของรายได้ไตรมาสที่สามนะคะแล้วเก้าเดือนแรกค่ะ ในไตรมาสนี้นะคะบริษัทมีรายได้อยู่ที่สองร้อยหนึ่งล้านนะคะเพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อน สามสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณหกจุดสามล้านบาทนะคะค่ะอย่างไรก็ตามถ้าหากเราไปเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยรายได้เราลดลงไป สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือ ยี่สิบสองจุดแปดศูนย์ ล้านบาทนะคะ ค่ะส่วนของกำไรสุทธินะคะในไตรมาสสามอะค่ะ บริษัทก็พลิกมามีกำไรนะคะเมื่อเทียบทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year ซึ่งในไตรมาสนี้บริษัทมีกำไรอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง ล้านบาท หากเมื่อเทียบ Q on Q เราโตขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเอ่อเทียบกับ Year on Year ค่ะ ทีนี้รายได้งวดเก้าเดือนนะคะของปีสองห้าหกแปดเนี่ยค่ะในเก้าเดือนแรกเรามีรายได้อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้าจุดห้า ล้านบาทนะคะถือว่าก็ลดลงจากปีก่อน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็หลายปัจจัยด้วยกันไม่ว่าจะเรื่องของภาวะเศรษฐกิจคำสั่งซื้อที่ชะลอตัวนะคะส่วนกำไรสุทธิค่ะเก้าเดือนบริษัทยังคงมีผลขาดทุนอยู่สองล้านบาทก็ยังถือว่าไม่มากนะคะแล้วก็ถือว่าเราก็ยังก็ถือว่าเราฟื้นตัวจากงวดครึ่งปีมาได้พอสมควรเลยค่ะครึ่งปีแรกเรามีผลขาดทุนอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง ล้านบาทค่ะ สำหรับ ในการเติบโตนะคะเราก็คาดหวังว่า ตัว UBIS เองอะค่ะก็จะโตต่อเติบโตอย่างต่อเนื่องจากธุรกิจหลักแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องค่ะ ทางด้านอัตราความสามารถในในการทำกำไรของไตรมาสที่สามและก็เก้าเดือนจะเห็นว่า อัตรากำไรขั้นต้นนะคะในไตรมาสที่สามเนี่ยค่ะเราทำจุดสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับในรอบเก้าเดือนนะคะอัตรากำไรขั้นต้นเราอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เติบโตจากปีที่แล้วเช่นกันค่ะก็สาเหตุจากการเอ่อในการลดต้นทุนแล้วก็การควบคุมต้นทุนของสินค้าที่ขายทำได้ดีขึ้นค่ะ สำหรับ อี บิทดา Margin นะคะในไตรมาส ในไตรมาสที่สามนะคะเรากลับมาโตได้อีกครั้งหนึ่งอยู่ที่ สิบจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอ่อเทียบกับติดลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่แล้วนะคะในงวดเก้าเดือนแรกเนี่ยค่ะ อี บิทดา Margin เราอยู่ที่ หกจุดสาม ซึ่งถือว่าเอ่อก็ลดลงไป เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กำไรสุทธิค่ะ อัตรา กำไรสุทธินะคะในไตรมาสสามอยู่ที่ สามจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ติดลบไป หกเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สองนะคะแล้วก็ ติดติดลบไป สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สามปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถือว่าเราก็ทำได้ดีทีเดียวใน Q on Q แล้วก็ Year on Year ค่ะส่วนในรอบเก้าเดือนนะคะอัตรากำไรสุทธิเราติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในไตรมาสที่สามนะคะบริษัทมีรายได้รวมอยู่ที่ สองร้อยหนึ่งล้านจุดแปดศูนย์ล้านบาทเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะเพิ่มขึ้นที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบ Q on Q นะคะ ก็ยังสามารถเติบโตในทุกๆไตรมาสของปี สองพันยี่สิบห้า นะคะการเติบโตก็มาจากธุรกิจบรรจุภัณฑ์โลหะ Metal Packaging Business นะคะซึ่งถือว่าเป็นรายได้หลัก คิดเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมไตรมาสนี้นะคะรายได้จากการขายคอมพาวด์ก็ยังถือว่าเราขยายตัวได้ดีอะค่ะเพราะว่าเมื่อคำนวณออกมาแล้วเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอยู่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วนะคะ แล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องในทุกๆไตรมาสค่ะ Flexible Packaging นะคะในไตรมาสสามนะคะเรามีรายได้อยู่ เก้าจุดสองศูนย์ ล้านบาทนะคะ เอ่อเรารับรู้รายได้เต็มจำนวนในไตรมาสนี้ค่ะคาดว่าน่าจะเข้ามาสนับสนุนรายได้หลักของบริษัทเช่นกันค่ะสำหรับธุรกิจบริหารสินทรัพย์นะคะเราเริ่มรับรู้รายได้ในปี สองพันยี่สิบห้า โดยไตรมาสสามนี้เรารับรู้รายได้ไป สองจุดห้า ล้านบาทค่ะ ค่ะ สำหรับ สไลด์นี้นะคะก็ จะโชว์ยอดขายตามภูมิภาคของเรานะคะเริ่มจากตลาดในประเทศค่ะ ในไตรมาสสามนะคะตลาดในประเทศก็เติบโตได้ค่อนข้างดีค่ะโดยรายได้รวมอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดเก้า ล้านบาทนะคะ ถ้าถอดตัวเลขออกมาเฉพาะ Metal Packaging ก็ยังถือว่าเติบโตได้ดีค่ะมีรายได้อยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งสอง ล้านบาทเพิ่มขึ้น สิบห้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ จาก Q on Q ซึ่งก็สะท้อนความต้องการที่เริ่มกลับมาแล้วในตลาดในประเทศนะคะ ตลาดต่างประเทศ ซึ่งยังไม่รวมตลาดจีนนะคะไตรมาสนี้นะคะรายได้จากตลาดต่างประเทศค่ะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ ล้านบาท ก็ลดลงไปจาก Q on Q นะคะ หกจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของตลาดจีนค่ะ ตลาดจีนนะคะในไตรมาสสามนะคะอยู่ที่ ห้าสิบสาม ล้านบาทก็ลดลงไป เก้าจุดสี่สอง ล้านบาทค่ะ ก็ถามว่าตลาดจีนก็ลดลงไปพอสมควรนะคะก็เนื่องจากทางเอ่อ local ที่มีการแข่งขันแล้วก็กลยุทธ์ของท้องถิ่นที่มีการแข่งขันกันอย่างรุนแรงค่ะ โดยรวมแล้วนะคะในไตรมาสสามนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะตลาดต่างประเทศซึ่ง รวมจีนก็คงยังเป็นสัดส่วนหลักนะคะคิดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมของ UBIS ณ ขณะนี้นะคะขณะที่ตลาดในประเทศคิดเป็นเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดค่ะ จากโครงสร้างดังกล่าวเราก็ยังพึ่งพาตลาดต่างประเทศเป็นหลักแม้สภาวะโลกก็ มีความผันผวนอยู่ในบางภูมิภาคนะคะ ตลาดในประเทศค่ะก็กลับมา เติบโตในอัตราที่ดีนะคะก็เป็น สัญญาณที่ดีนะคะในติดต่อกันสองไตรมาสค่ะแม้ตลาดจีนเราก็ คงต้องกลับมาปรับฐานนะคะแล้วก็เริ่มเห็นสัญญาณฟื้นตัวกลับมาค่ะ ค่ะหน้านี้ก็จะเป็นฐานะการเงินของ UBIS นะคะในไตรมาสสามอะค่ะณวันที่สามสิบกันยายนสองพันยี่สิบห้านะคะ บริษัทและก็บริษัทย่อยค่ะมีบริษัทมีสินทรัพย์รวมกันทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งพันสองร้อยสิบสามจุดแปดห้า ล้านบาทซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะคะณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันยี่สิบสี่จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองหก ล้านบาท คิดเป็น สิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลักๆก็มาจาก บริษัทมีสินทรัพย์เพิ่มขึ้นนะคะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยหลักมาจากการบันทึกการเข้าซื้อกิจการใหม่นะคะแล้วก็เงินสดและรายการเทียบเท่านะคะเราก็อยู่ในระดับที่ถือว่ามีความมั่นคงพอสมควรนะคะกับการดำเนินธุรกิจ ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยแปดสิบเอ็ดล้านบาทค่ะ หนี้สินค่ะฝั่งหนี้สินของบริษัทก็เพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะก็เพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท ถึงแม้ว่าจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าสัดส่วนหนี้สินต่อ ส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะก็ยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำอยู่อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า เท่านะคะอันนี้ก็อยากให้ผู้ถือหุ้นมั่นใจได้ว่านะคะเราไม่ได้มีการกู้เงินที่เกินตัวแต่อย่างใดนะคะส่วนของ Equity ค่ะก็เพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยนะคะจาก หกร้อยสี่สิบแปดจุดสองศูนย์ ล้านบาทนะคะณสิ้นปีเนี่ยค่ะก็ถือว่าบวกแปดสิบแปดล้านบาทหรือคิดเป็น หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถัดมาหน้านี้นะคะก็จะเป็นภาพรวมกระแสเงินสดนะคะปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะเก้าเดือนกระแสเงินสดของบริษัทลดลงไปแปดสิบแปดล้านนะคะก็หลักๆมาจากนะคะจากการดำเนินงานค่ะเป็นกระแสเงินสดใช้ไปสองล้านบาทนะคะลงทุนค่ะใช้ไปในจากการลงทุนนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทก็เป็นการเข้าซื้อกิจการในรอบเก้าเดือนนะคะตามข่าวที่แจ้งไป แล้วก็กิจกรรมจากการหาเงินนะคะก็ได้กระแสเงินสดมาทั้งสิ้นแปดสิบเจ็ดล้านบาทนะคะโดยรวมแล้วอะค่ะก็บริษัทก็สามารถรักษาระดับเงินสดไว้ให้เพียงพอต่อการดำเนินธุรกิจนะคะก็สามารถรักษาระดับเงินสดไว้ที่สองร้อยแปดสิบเอ็ดล้านบาทค่ะ ค่ะใน ถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะสำหรับตัว UBIS เองอะค่ะก็มีกิจกรรมที่ทำอย่างต่อเนื่องเราก็คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมในทุกด้านนะคะไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องสังคมแล้วก็เรื่องธรรมาภิบาลนะคะ ก็ จะยกตัวอย่างนะคะว่าเอ๊ะยั่งยืนทำด้านไหนไปบ้างด้านสิ่งแวดล้อมนะคะเราก็มีได้รับการรับรอง Green Industry ระดับสามระบบสีเขียวนะคะหรือธงดาวขาวเขียวนะคะ SET Award นะคะ แล้วก็ ส่วนของการที่เราอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่องเช่นการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าต้นน้ำค่ะ แล้วก็ การส่งเสริมการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและการลด คาร์บอนนะคะก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคานะคะก็ช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้ดีทีเดียวค่ะ ค่ะถัดมาค่ะทางด้านสังคมนะคะกิจกรรม ซี เอส อาร์ นะคะอันนี้เราก็เป็นกิจกรรมที่ทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็อยู่ในปฏิทินของเราอะนะคะไม่ว่าจะเรื่องเอ่อ การ จัด อบรมส่งเสริมศักยภาพพนักงานแล้วก็ UBIS Pride Month นะคะส่วนเรื่องธรรมาภิบาลนะคะก็ทุกท่านคงจะทราบว่า UBIS ได้รับ ซี จี ห้า ดาวติดต่อกันเป็นปีที่หกแล้วค่ะ ค่ะงั้นถัดไปนะคะ มาฟังคุณอภิชาติอีกรอบหนึ่งนะคะว่าภาพรวมในอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรค่ะ
ครับสำหรับหัวข้อสุดท้ายที่จะพูดกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องนะครับ Business Outlook นะครับผมขออนุญาตนำเสนอข้อมูลนะครับของอุตสาหกรรม Can Coating นะครับในปัจจุบันมานำเสนอนะครับ ครับสำหรับตลาด Can Coating ครับยังสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยครับเรามองว่าอุตสาหกรรม Can Coating เนี่ยจะมีมูลค่าตลาดสูงถึง ห้าพัน ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ประมาณ ห้าจุดเจ็ด พันล้านเหรียญนะครับและจะเติบโตต่อเนื่องนะครับจนถึงปี สองพันสามสิบ นะครับเฉลี่ยเติบโตปีละประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่งผลให้ในปี สองพันสามสิบ ครับอุตสาหกรรม Can Coating เนี่ยอาจจะมีมูลค่าสูงถึงประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง เอ่อ เจ็ดจุดหนึ่งเก้า พันล้านเหรียญครับโดยมีปัจจัยหลักนะครับความต้องการบรรจุภัณฑ์โลหะที่เพิ่มขึ้นนะครับจากอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มนะครับรวมถึงสินค้ากระป๋องสเปรย์นะครับซึ่งเป็นปัจจัยขับเคลื่อนหลักของตลาดนะครับ โดยความต้องการของบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับตรงนี้สะท้อนว่าทำไมเราถึงยังต้องการเพิ่มสินค้านะครับของเราให้มีความหลากหลายและครอบคลุมนะครับเพราะความต้องการของตลาดยังมีอยู่นะครับอีกทั้งการ เอ็ม แอนด์ เอ นะครับก็ยังเป็นการ shortcut นะครับในการหาสินค้ามาเติม shelf นะครับเติมผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการเติบโตของตลาดนะครับ นะครับแนวโน้มของตลาด can coating นะครับโดยแบ่งเป็นตามภูมิภาคนะครับซึ่งมีซึ่งแต่ละพื้นที่เนี่ยมีปัจจัยความสำคัญนะครับส่งผลต่อการเจริญเติบโตนะครับของตลาดในรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นตลาดแรกนะครับเอเชียแปซิฟิกครับตลาดที่ใหญ่นะครับที่สุดและมีการเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับจีนมีบทบาทที่สำคัญนะครับโดยคิดเป็นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของการผลิตอาหารกระป๋องสำหรับทั่วโลกนะครับ ตลาดอินเดียนะครับคาดการณ์ว่าตลาดแปรรูปอาหารเนี่ยจะสูงจะมีมูลค่าสูงถึง ห้าพั สามร้อยห้า นะครับพันล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า ถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับซึ่งจะช่วยขับเคลื่อนความต้องการของบรรจุภัณฑ์โลหะนะครับ สำหรับตลาดอเมริกาเหนือนะครับผู้บริโภคนะครับและอุตสาหกรรมให้ความสำคัญกับการใช้ can coating นะครับซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนนะครับกฎระเบียบนะครับสำหรับ เอฟ ดี เอ นะครับอาหารและยานะครับพัฒนาสารเคลือบนะครับที่ปลอดสาร บี พี เอ นะครับ ในส่วนภูมิภาคตลาดยุโรปนะครับการเจริญเติบโตนะครับมีการกำกับดูแลที่เข้มงวดนะครับตลาดคาดว่าจะเติบโตอย่างมั่นคงนะครับโดยคิดเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งตลาดโลกนะครับรวมถึงมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมนะครับและพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่ยั่งยืนนะครับ ในส่วนตลาดลาตินอเมริกาครับ เมืองที่มีการขยายนะครับด้วยการกระตุ้นความต้องการของลูกค้านะครับผม ส่วนในส่วนภูมิภาคนะครับตะวันออกกลางนะครับและเซาท์และเซาท์อเมริกาครับโอกาสสำหรับการเติบโตในอนาคต แม้จะมีส่วนแบ่งตลาดที่เล็กนะครับแต่เมื่อมีโอกาสการขยายตัวการขยายตัวของเมืองนะครับและรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับสรุปตลาด can coating แต่ละภูมิภาคมีการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันนะครับโดยเอเชียแปซิฟิกนะครับเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับในขณะที่อเมริกาเหนือนะครับและยุโรปให้ความสำคัญทางด้านมาตรฐานนะครับความยั่งยืนนะครับ ส่วนในส่วนตลาดลาตินอเมริกาและแอฟริกานะครับเป็นตลาดที่มีศักยภาพนะครับการเติบโตอย่างมากนะครับจากการขยายของตัวเมืองนะครับและพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปครับ ครับแม้ว่าภาพรวมของเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะมีความผันผวนนะครับ UBIS เองก็มีการวางกลยุทธ์ในเชิงรุกนะครับการกระจายตลาดไว้ล่วงหน้านะครับเพื่อลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาตลาดใดตลาดหนึ่งมากเกินไปนะครับวันนี้เราจึงเห็นว่านะครับแม้ยอดขายหลักถ้าพูดกันรายประเทศนะครับจะยังมาจากประเทศจีนนะครับและไทยนะครับแต่บริษัทก็ได้วางรากฐานนะครับลูกค้าไว้หลากหลายภูมิภาคนะครับรองรับการเจริญเติบโตอย่างชัดเจนนะครับ โดยเน้นจุดแข็งนะครับของแต่ละภูมิภาคนะครับเช่นตลาดลาตินนะครับลาตินอเมริกาเนี่ยมีการเจริญเติบโตนะครับอัตราสูงถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสะท้อนถึงโอกาสนะครับจากการเติบโตของเมืองนะครับและความต้องการของบรรจุภัณฑ์โลหะที่เพิ่มเติมขึ้นนะครับตะวันออกกลางนะครับเฉลี่ยโตขึ้นถึง หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นหนึ่งตลาดที่สำคัญนะครับส่วนเอเชียนะครับไม่รวมจีนและไทยนะครับเติบโตขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้แรงหนุนจากตลาดอาเซียนอินเดียนะครับซึ่งกำลังขยายตัวในภาคอุตสาหกรรมอาหารแปรรูปครับ ครับในส่วนสไลด์สุดท้ายนะครับจะเป็นแผนการตลาดของเรานะครับในปีนี้ที่เรากิจกรรมทั้งหมดนะครับที่เราไปออกบูธมานะครับงานแสดงสินค้านะครับโดยในไตรมาสที่สองเนี่ยนะครับทาง UBIS เนี่ยได้ไปงานออกบูธนะครับแสดงสินค้าระดับภูมิภาคนะครับระดับโลกนะครับคืองาน Candex นะครับเอเชียแปซิฟิกนะครับซึ่งในปีนี้นะครับเดือนจัดขึ้นช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับจัดที่ประเทศอเมริกานะครับซึ่งเราก็มีแผนการนะครับขยายตลาดลูกค้ารายใหญ่นะครับที่ภูมิภาคอเมริกาและก็ตลาดอเมริกากลางนะครับเซ็นทรัลอเมริกานะครับ ส่วนกิจกรรมที่สองนะครับเมื่อไตรมาสที่สามนะครับเราก็ได้มีการออกบูธนะครับงาน Pack Print นะครับซึ่งเป็นงานเป็นงานอุตสาหกรรมนะครับสองบรรจุภัณฑ์นะครับ Flexible Packaging นะครับเพื่อรองรับอุตสาหกรรมใหม่รองรองรับธุรกิจใหม่ของเรานะครับอุตสาหกรรมการพิมพ์นะครับส่วนงานสุดท้ายนะครับเมื่อไตรมาสที่สี่เมื่อสักประมาณเดือนประมาณเดือนตุลาคมนะครับก็จะเป็นงาน Asia Cantech นะครับซึ่งเป็นงานอุตสาหกรรมนะครับบรรจุภัณฑ์โลหะสำหรับระดับภูมิภาคนะครับโดยกลุ่มลูกค้าหลักๆเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายในอาเซียนครับผม ครับหลังจากนั้นเราก็จะเป็นงาน คิว แอนด์ เอ นะครับ
ค่ะ
ครับ
งั้นเราก็
ครับ
รอ รอคำถามนะคะสำหรับ
ครับ
เนื้อหาของ เอ่อที่จะเล่าสู่กันฟังกับทาง นักลงทุนในวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ระหว่างนี้ก็ดิฉันขอรอคำถามนะคะ คำถามแรกนะคะค่ะ
ครับ
ก็บริษัทเพิ่มสัดส่วนการลงทุนไปนะคะคาดว่าสิ้นปีนี้จะสร้างรายได้ประมาณเท่าไหร่ครับและแนวโน้มธุรกิจจะไปทิศทางใดนะคะ ก็ขออนุญาตตอบแล้วกันนะคะค่ะบริษัทเราได้เพิ่มสัดส่วนการลงทุนเข้าไปนะคะตามที่ดิฉันได้รายงานไปก่อนหน้านี้นะคะว่าคาดว่าซึ่งเราก็คาดว่าจะสามารถสร้างรายได้ในระดับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะเนื่องจากปีนี้อะค่ะเป็นปีแรกที่เราเข้าซื้อกิจการ ก็ในไตรมาสสามเราเพิ่งจะรับรู้รายได้ที่เป็นเต็มสัดส่วนของเรานะคะจึงอาจยังไม่สามารถรับรู้รายได้ในทันทีอะค่ะแต่ภาพรวมอะนะคะก็เชื่อว่า ทางทีมบริหารเองอะค่ะก็เชื่อมั่นว่าบริษัท ที่เราเข้าไปลงทุนเนี่ยค่ะจะมีพัฒนาการที่เชิงบวกแล้วก็สร้างศักยภาพให้ทั้งกลุ่มเติบโตไปด้วยกันในระยะยาวต่อไปค่ะ ค่ะ ก็ รออีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะรอ
ครับก็กลับมาที่คำถามแรกก่อนก็ได้ครับพี่ทราบก็อย่างที่อุตสาหกรรมที่เราได้ได้ได้แจ้งไว้ครับก็ในปีนี้ครับเมื่อตอนไตรมาสที่สามเนี่ยเราได้มีการแสดงกิจกรรมสินค้านะครับงานแพ็คปริ้นนะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับที่ที่เราไปเสนอแล้วก็เราเปิดตัวบริษัทใหม่ของเราด้วยสำหรับในงานนะครับในอุตสาหกรรมก็เราได้พบปะนะครับกลุ่มลูกค้านะครับกลุ่มศักยภาพต่างๆลูกค้ามากมายนะครับซึ่งเป็นแผนการตลาดที่ชัดเจนว่าในปีนี้นะครับไตรมาสสี่เนี่ยเราได้มีการติดต่อนะครับกับลูกค้าอย่างมากแล้วแล้วผมคิดว่าเป้าหมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านยอดขายนะครับหรืออะไรเนี่ยจะกลับมาเติบโตขึ้นนะครับตามที่
ค่ะ อืม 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 ค่ะ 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 อืม อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราได้วางไว้นะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ก็เหมือนจะคำถามไม่ได้มีเข้ามาแล้วค่ะ
ครับ เดี๋ยวรออีกสักนิดไหมครับ
ค่ะรออีกสักนิดหนึ่งค่ะ
<laughs> ครับ ถ้างั้นไม่มีคำถามครับ
ไม่มีคำถามแล้วค่ะ
ครับ ครับ
งั้นก็ ในส่วนดิฉันนะคะที่มาแล้วก็คุณอภิชาติก็คงจะต้องขอกล่าวขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับฟังนะคะแล้วก็บางท่านที่อาจจะไปรับชมย้อนหลัง
ครับ
วันนี้ เราทั้งสองขอบคุณทุกท่านค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับ